สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงประสบการณ์พิศวง EP ที่ 6 ห่างหายไปเป็นสัปดาห์เลยจากตอนล่าสุดบ้านกินคน ใครยังไม่ได้ดูต้องดูนะคะ หลอนกันยาวๆ 40 นาทีเลยสำหรับประสบการณ์พิศวงวันนี้เป็นเรื่องของเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เจอดี เรียกว่าเป็นเพราะปากพาซวยเลยก็ว่าได้ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไอตั้งใจทำให้ทุกคนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกัน เมื่อตอนประมาณปีพ.ศ. 2552 ตอนนั้นเจ้าของเรื่องเรียนอยู่ชั้นม.6 และที่บ้านกำลังหาซื้อบ้านใหม่ คุณพ่อเราเลยอยากได้บ้านสวยๆสักหลังราคาเบาๆ เลยตัดสินใจไปดูบ้านหลังหนึ่งที่ไม่ห่างจากบ้านหลังเก่าของเราเท่าไหร่ วันนั้นตอนเย็นๆหลังเลิกเรียน เรากับที่บ้านเลยขับรถไปดูบ้านหลังนั้น ขออธิบายนะคะว่าบ้านหลังนั้นสวยมากเป็นบ้านชั้นครึ่ง ตอนแรกเดินเข้าไปโอ้โห พื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือ มีเฟอร์นิเจอร์ครบ import จากเมืองนอก เพราะเป็นบ้านภรรยาของคนต่างชาติ ซึ่งน้าเขาจะย้ายไปอยู่กับสามีที่อังกฤษ เราก็แบบชอบมากนะ แต่ติดตรงที่เป็นบ้านมือสองเลยไม่ค่อยโอเค คุณแม่เราไม่ค่อยว่าอะไรเพราะใกล้ที่ทำงานของคุณแม่มากกว่า หลังจากที่ดูบ้านเสร็จเราก็กำลังจะขับรถกลับกัน แต่ทางหน้าบ้านของคุณน้าคนนั้นเป็นทางเดินรถทางเดียวซึ่งกลับรถไม่ได้ พอเราเลยขับไปข้างหน้าก่อนเพื่อหาที่กลับรถสองข้างทางเปลี่ยวมาก เราคิดในใจทำไมทางกลับรถมันไม่มีเลยนะ แล้วแค่1 ทุ่มกว่าๆทำไมมันมืดเปลี่ยวและน่ากลัวมากแบบนี้ ทางซ้ายมือคล้ายๆเป็นโรงงานเล็กๆทำอะไรสักอย่าง พอเห็นทางข้างหน้าเป็นทางสี่แยกเล็กๆ ซึ่งแน่นอนไม่มีรถคันอื่นเลยมีแต่รถคันที่บ้านของเรา พอเราก็หักท้ายมาซ้ายมือ ปรากฏว่าทางขวามือเป็นหอพัก เรามองครั้งแรกตกใจมากจากลักษณะของหอคือเป็นหอสองชั้นและไม่มีห้องไหนเปิดไฟเลย มันแปลกมากๆ ที่สำคัญมีต้นโพต้นใหญ่กลางซอยเข้าหอ บ้าไปแล้ว ด้วยความที่ปากไวกว่าความคิดเลยพูดขึ้น หอบ้าอะไรอยู่ทางสี่แยก มืดก็มืดน่ากลัวสุดๆ ทั้งพ่อแม่และพี่เราเงียบหมดไม่มีใครพูดอะไร เราชะงักเพราะคิดว่า อ้าวงานเข้าละฉันทำไมทักแบบนี้ ปากเสียจริงๆ และหลังจากนั้นเราก็เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆ ไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าวันหนึ่งเราโดดเรียนไปกับเพื่อนๆ เราไปกับเพื่อนประมาณ5คนรวมเราด้วย นั่งรถเมล์ไปวังหลัง ระหว่างที่เพื่อนเรากำลังจ่ายค่ารถเมล์ยื่นแบงค์50ให้ แต่กระเป๋ารถเมล์ทอนมาแค่2บาท พวกเรางงมากมีการถามกันว่ามากี่คน เราบอกว่า5คนนะทำไมหรอ มันเลยทวงตังทอนอีก8บาทจากกระเป๋ารถเมล์ที่กระเป๋ารถเมล์นางบอกว่าอ้าวก็6คนไงถูกแล้วนี่ เพื่อนเราเถียงว่าพี่6คนที่ไหนหนูมา5คน เอ้าก็น้องผู้หญิงผมหยิกเสื้อพละนั่นอีกคนไง พวกเรามองหน้ากันแล้วเงียบไม่พูดอะไรอีกเลยเพื่อนที่นั่งเบาะหลังคนเดียวรีบวิ่งขึ้นมานั่งข้างหน้ากับพวกเราและเราก็ไปเดินเล่นวังหลังกันเราก็ตะหงิดตะหงิดใจเอ๊ะไอกระเป๋ามันอำปะวะแต่ช่างเหอะช่างเหอะแค่8 บาทเองวันต่อมาเราก็นั่งเล่นคุยกับเพื่อนอยู่5 คนตอนนั้นเป็นเวลาพักเที่ยงโรงเรียนเรามีห้องเรียนประจำอยู่แต่จะมีเดินเรียนบ้างบางวิชาเราเรียนศิลป์ญี่ปุ่นห้องอยู่ชั้น3พอดีมีเพื่อนห้องวิทย์มาคุยกับเพื่อนในห้องเราและหันหน้ามาทางพวกเราแปลกๆพวกเราก็ไม่ได้คิดอะไรหลังจากเพื่อนห้องวิทย์คนนั้นกลับห้องไปเพื่อนสาวเรานามสมมุติว่าเก่งก็ได้เดินมาหาพวกเราที่นั่งคุยกันอยู่และยิงคำถามมาว่าพวกเองมีกันแค่นี้หรอเมื่อกี้ใครใส่ชุดพละผมยาวๆหยิกๆวะนั่งหันหลังใช่ไอเอปะพวกเองรู้จักมันด้วยเหรออ้าวงงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะคนชื่อเอนี่อยู่ห้องวิทย์ซึ่งพวกเราไม่รู้จักเราเลยพูดขึ้นว่าแกบ้าเหรอฉันอยู่กันแค่นี้ไม่มีใครมานั่งด้วยเก่งบอกว่าเมื่อกี้ไอบีทักเห็นว่าเอมานั่งด้วยฉันก็เห็นนะก็เลยงงเพื่อนเราถามและเอนี่นั่งข้างใครเหรอเก่งบอกว่านั่งข้างแกพร้อมกับชี้มาที่เราตอนนั้นนึกในใจว่าโอ้มานั่งข้างฉันทำไมเพื่อนเราถามต่อแล้วตอนนี้ยังเห็นไหมเก่งก็มองแล้วพูดว่าเอ้ามันหายไปไหนวะเพื่อนๆหันมามองเราแบบสยองสยองส่วนตัวเรานี่เงิบเลยจ้าเก่งเลยเดินจากไปทิ้งพวกเรางงๆและรู้สึกขวัญผวาอยู่มันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานกับวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เราไม่ชอบเลยนี่มันกลางวันนะเว้ยจะบอกว่าที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นเวลา1 อาทิตย์เท่านั้นตั้งแต่ไปดูบ้านพอวันเสาร์เรานั่ง BTS ไปลงเพลินจิตสัมมนาเสร็จเกือบ3 ทุ่มเราเคว้งเลยไม่รู้ว่ากลับบ้านยังไงบ้านต้องกลับทางสายใต้ใหม่เราเลยนั่งรถเมล์ไปถนนเส้นหนึ่งแถวแถวจุฬาเราจำไม่ได้ว่าที่ไหนตอนนั้นเราโทรถามทางเพื่อนและเพื่อนบอกว่าเรานั่งรถเมล์ผิดฝั่งให้ลงรถและข้ามสะพานลอยมาฝั่งตรงข้ามนั่งรถสายเดิมกลับนะระหว่างลงรถเราเดินคุยโทรศัพท์ขึ้นสะพานลอยมาเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำตาลกางเกงสียีนยีนหน่อยเดินตามขึ้นมาเราเลยกลัวว่าจะอันตรายหรือเปล่าเลยหันไปมองอีกทีตอนนั้นเราได้ยินเสียงคนเดินตามมาติดๆแต่พอหันหลังไปกลับว่างเปล่าไม่มีใครเลยเรากลัวมากวิ่งลงให้เร็วที่สุดเพื่อนบอกเราให้ใจเย็นๆเป็นอะไรเราบอกว่าขอวางสายก่อนนะถึงบ้านเดี๋ยวโทรหาระหว่างทางที่เรานั่งรถตู้กลับบ้านซึ่งมันดึกแล้วเรารู้สึกว่ามีคนนั่งข้างหลังตลอดเวลาเราระแวงหันไปมองบ่อยมากแต่ก็ไม่เจอใครรถตู้มีคนน้อยมากๆเหตุการณ์ทุกอย่างเราจำได้แบบไม่มีวันลืมตอนนั้นที่บ้านเราพ่อกับแม่เขาเจาะผนังบ้านซึ่งบ้านเราเป็นทาวน์เฮาส์ทำอะไรก็ได้ยินเสียงหมดเรากลับมาก็อาบน้ำเตรียมนอนซึ่งเราเลี้ยงหมาด้วยอายุแค่2 เดือนเป็นพันธุ์เทอเรียเราเอามานอนในห้องทุกวันวันนั้นเราเพลียมากไม่ได้โทรหาเพื่อนเลยเผลอหลับไป สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีเพราะหมาเรามันร้องเอ่งเอ่งหิวน้ำเลยไปเติมน้ำให้มัน ปกติมันไม่เคยตื่นมาร้องเอ่งเอ่งอะไรกลางดึกแบบนี้เลยนะเราเดินออกมาเอาน้ำให้มันแต่ตอนนั้นไฟข้างล่างปิดหมดแล้วพอเอาน้ำเสร็จเราก็นอนต่อขออธิบายลักษณะห้องเรานิดนึงนะคะห้องเราเป็นห้องเล็กๆเปิดประตูเข้ามาตู้เสื้อผ้าอยู่ซ้ายมือเรียงจนถึงกำแพงอีกฝั่งขวามือใกล้ประตูเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเตียงเราอยู่ทางขวามือติดหน้าต่างทีวีอยู่ปลายเท้าหมาเรานอนใกล้ๆกับโต๊ะที่อยู่ข้างเตียงเตียงเราขนาด 3.5 ฟุตพอนอนได้คนเดียวเราเป็นคนนอนตะแคงข้างซ้ายซึ่งจะหันหน้าไปทางหน้าต่างและหันหลังให้กับประตูพอกำลังจะหลับเคลิ้มๆกึ่งหลับกึ่งตื่นเรารู้สึกว่าปลายเตียงเรายุบฟุบเราคิดว่าทำไมเตียงยุบวะอ้อแม่คงเข้ามานั่งห่มผ้าห่มให้เราหรือเปล่าแต่ว่าเราเป็นคนล็อกกลอนทุกครั้งที่ปิดประตูห้องเอ๊ะหรือว่าหมาเรามันกระโดดขึ้นมาขอนอนด้วยแต่มันแค่2 เดือนเดินยังไม่แข็งกระโดดนี่ไม่มีทางเพราะเตียงเราอยู่สูงกว่ามันมากระหว่างที่คิดนั้นฟุบเฮ้ยขยับมากลางเตียงแล้วคิดว่าในห้องนี้มีแค่เรากับหมาเท่านั้นถ้าจะมีอะไรก็ไม่ใช่คนแล้วแหละฟุบคราวนี้ครึ่งเตียงยุบลงไปหมดเลยรวมถึงหมอนด้วยเหมือนมีคนนอนอยู่ข้างๆเราเรากลัวมากตอนนั้นรู้แล้วว่าเจอเข้ากับอะไรแน่ๆเลยท่องบทสวดมนต์นะโมตัสสะกำลังจะท่องต่อมีเสียงหนึ่งพูดข้างๆหูเราขึ้นมาว่าไม่ต้องท่องหรอกไม่ได้ช่วยอะไรและมีเสียงหัวเราะในลำคอเสียงเย็นน่ากลัวมากเราแยกไม่ออกว่าเป็นเสียงผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเล่าไปขนลุกไปเมื่อคิดถึงตอนนั้นนอนน้ำตาไหลกระตุกกระติกไม่ได้กลัวจนทำอะไรไม่ถูกเขาคนนั้นนอนข้างหลังเรานานเท่าไหร่ไม่รู้เรารู้ตัวอีกทีประมาณตี 4กลัวมากนั่งร้องไห้ผวาคิดทบทวนว่าเมื่อกี้คืออะไรเรากำลังนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงทุบกำแพงข้างๆหน้าต่างที่เรานอนทุบแรงมากสักพักทุบทั่วห้องเลยทุบไม่หยุดเราคิดว่าพ่อกับแม่ทำที่แขวนรูปเจาะผนังข้างล่างหรือเปล่านึกขึ้นได้แต่นี่มันตี 4คงหลับกันไปหมดแล้วเราผวาเปิดไฟเลยทีนี้อยากวิ่งไปห้องพ่อกับแม่ข้างๆแต่เกรงใจเพราะมันจะเช้าแล้วเลยพยายามข่มตานอนให้หลับพอตอนเช้าสรุปไม่ได้เล่าให้ใครฟังกลัวเขาหาว่าคิดไปเองตกตอนเย็นที่บ้านไฟดับจ้าเราเลยเล่าให้แม่ฟังแม่บอกว่าเพอเจอที่บ้านมีพระใครจะเข้ามาได้ไงอ้าวเราก็คิดตรงนี้แต่เราไม่รู้ว่าเขาเข้ามาได้ไงไม่สบายใจมากกลัวบ้านตัวเองไปเลยช่วงนั้นแม่เราเลยโทรหายายเราเลยบอกยายว่าโดนผีหลอกเกิดมาเพิ่งเคยโดนหลอกแบบสยองขนาดนี้ยายเราเลยให้ท่องอิติปิโสตามอายุบวก1จบก่อนนอนทุกคืนแล้วเราก็ไม่เคยโดนแบบนี้อีกเลยทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงเข้ามาในบ้านเราได้หรือเพราะเราปากพร่อยก็ไม่รู้ปัจจุบันตอนที่เล่าอยู่ก็ยังพอเจอนิดๆหน่อยๆเป็นเสียงบ้างเป็นเงาบ้างแต่ที่เจอมาเหตุการณ์ครั้งนั้นเรากลัวที่สุดในชีวิตเลยใครที่เห็นอะไรตอนกลางคืนแนะนำนะคะอย่าทักมันเหมือนกับเป็นการเปิดทางให้เขาเข้ามาในบ้านเราด้วยได้ เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องเล่าในวันนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ไอ้ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ไอ้ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอ้ด้วยนะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีเนื้อหาตกหล่นตรงไหน ไอ้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าโกดังพิศวง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย